สวัสดีชาวเพื่อนๆสวนบัวบางกอกนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมพาเพื่อนๆ ไปส่งบัวลูกค้าถึงหน้าบ้านกันนะครับซึ่งในส่วนของซีซั่นนี้นะครับโปรโมชั่นที่ผมทำให้ลูกค้านะฮะเฉพาะในส่วนของเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมจะส่งความสวยนะฮะของบัวตรงนี้นะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับลูกค้าได้ไปก็สามารถที่จะ นำไปปลูก ลงกระถางนะครับพร้อมที่จะออกดอกได้เลยนะครับสืบเนื่องจากการส่งบัวต่างจังหวัดเนี่ยนะครับในบางครั้งเนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องของการส่งแบบ ลักษณะของบัวล้างรากนะฮะตัดรากตัดใบนะครับ แล้วก็จัดส่งทางไปรษณีย์หรือว่าทางขนส่งนะครับทำให้ เวลาปลูกเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะ ตายบ้างนะครับหรือว่ากว่าจะออกดอกนะครับลูกค้าหลายท่านก็รอชมนะครับนานไม่ได้นะฮะก็ อย่างเทียบปริมณฑลเราก็เลยเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับว่าเราจะส่งให้นะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของยอดในส่วนของการสั่งซื้อนะครับพอสมควรนะครับยังไงก็ทักเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าต่างจังหวัดนะครับก็เป็นเคส by เคสไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะส่งให้ทางไปรษณีย์หรือว่าทางขนส่งเอกชนนะครับ สำหรับออเดอร์ของวันนี้นะครับลูกค้าที่สั่งเข้ามาคือบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญของบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับก็คือใบนะฮะจะคล้ายๆบัวผันบัวเผื่อนนะครับจะมี หนามเล็กๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แข็งนะฮะอันนี้ก็ จะเป็นขอบๆหยักๆนะครับส่วน ลักษณะของดอกเนี่ยนะครับจะคล้ายๆ บัวหลวงนะครับ ส่วน ตัวของก้านเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของบัวผันนะครับจะ สูงๆยาวๆลักษณะนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะปลูกลงอ่างหรือว่าลงสระนะครับเอกลักษณ์ของบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเกสรนะครับจะมีอยู่2สีนะฮะจะมีเกสรเหลืองนะครับแล้วก็ เกสรแดงนะฮะเกสรเหลืองเนี่ยก็เป็นในส่วนของตระกูลที่เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็ดอกใหญ่ๆเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเกสรแดงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ISG หรือว่าลูกผสมกับบัวผันนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาดอกบัวไปฝากลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับต้นที่จะส่งลูกค้านะครับก็คือ ไม่ใช่อยู่ในสระนะครับผมจะเลี้ยงไว้อยู่ในกระถางที่อยู่บน ฝั่งนะครับซึ่ง เป็นต้นที่แข็งแรงนะครับพร้อมจะส่งนะฮะ ลักษณะนี้นะครับที่สวนก็ จำหน่ายราคาเริ่มต้นอยู่ที่250 บาทนะครับจนถึงหลักพันนะฮะก็คือขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็ ความแข็งแรงความสวยของเขานะครับถ้าหากว่า เป็นเกสรเหลืองนะฮะก็จะ ราคาก็จะถูกหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่า เป็นเกสรแดงนะครับหรือว่าเป็นไซส์ที่แบบ ราคาก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับ นะฮะถ้าอย่างเงี้ยนะครับที่สวนก็ เริ่มต้นอยู่ที่250 บาทนะครับจนถึง 300-400 นะครับ เนี่ยเกสรเหลือง นะครับ นี่เลย แต่ถ้าหากว่าทางกลับกันนะครับถ้าเป็นเกสรแดงหรือว่าเกสรแฟนซีเนี่ยนะครับอย่างต้นเนี้ยนะฮะ ผมจะ เอาไปส่งลูกค้าวันนี้นะครับต้นนี้ลูกค้าจองอยู่ที่ รหัสอยู่ที่155นะครับ ก็จะเป็นเกสรแดงหรือว่าเกสรแฟนซีนะครับ นี่ต้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะ ส่งมอบให้ลูกค้าวันนี้แหละนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นยักษ์ออสเตรเลียไซส์ใหญ่นะครับซึ่งถ้าลงสระเนี่ยนะฮะดอกเท่าหน้าเลยนะครับดอกจะประมาณนี้เลยนะฮะ ต้นนี้ก็ราคาก็จะ อยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับเป็นบัวมีชื่อนะครับต้นนี้ก็ สีน้ำเงินไพลินนะครับ สวยเลยนะครับต้นนี้ก็จะ ราคาจะสูงหน่อยนะครับก็ เชื่อว่าไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับราคาอยู่ที่990 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว แพ็คของสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ส่งบัวลูกค้ากันนะครับที่ลาดพร้าวนะครับ เราเดินทางออกมาจากสวนแล้วนะครับ สำหรับออเดอร์วันนี้นะครับลูกค้าปลายทางอยู่ที่ เขตลาดพร้าวนะครับจากถนนร่มเกล้า ไปก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับนี่คือการจราจรช่วงกลางวันนะฮะแต่ว่าช่วง เช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยน่าจะ ใช้ได้นะครับรถติดใช้ได้แต่ว่าวันนี้ช่วงกลางวันสบายๆนะครับก็ นัดลูกค้าไว้แล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะ ไปส่งไปรษณีย์ไปให้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับเราส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ผมแจ้งเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าณเวลานี้นะครับสวนปัจจุบันที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะ ต้องย้ายที่แล้วนะครับสวนใหม่เนี่ยนะครับน่าจะเปิดตัวได้อีกทีนึงก็ช่วงประมาณ ต้นปีหน้านะครับสำหรับ การขายของปีหน้าเนี่ยนะครับ ที่ผมคิดไว้คือเราจะ เข้าถึงลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็คือลักษณะใกล้เคียงกับของวันนี้นะครับนั่นหมายความว่าผมจะมีในส่วนของกระถางนะครับกระถางปลูกบัวนะครับสวยๆนะฮะ พร้อมกับ สายพันธุ์บัวชั้นดีนะครับ สามารถที่จะเข้าไป หาลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ <coughs> จัดการปลูกนะครับปลูกแล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับเข็นไปให้เลยนะฮะ พร้อมทั้งนี้ก็คือถ้าหากว่า เขาเรียกว่า หรืออีกอย่างหนึ่งลูกค้าเข้ามาเลือกกระถางเลือกสายพันธุ์บัวที่สวนนะครับแล้วก็สามารถให้เราเนี่ยเข้าไปปลูกให้ถึงหน้าบ้านนะครับอันนี้คือสำหรับเขตกรุงเทพปริมณฑลนะฮะผมใช้คำว่า เราเข้าหาลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็เป็นไปได้นะฮะในส่วนนี้โปรเจกต์นี้น่าจะเริ่มต้นได้ช่วงประมาณ ซีซั่นใหม่ของการปลูกบัวคือ มีนาคมของปีหน้านะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะฮะทางเพจ Facebook นะครับน่าจะมีการอัปเดต ได้ค่อนข้างที่จะ ไวกว่านะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ จองไว้ได้นะครับติดตามได้นะครับขอบคุณครับ เอาละครับเพื่อนๆครับผมมาถึง บ้านลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ส่งบัวลูกค้ากันนะครับ ครับส่งของครับ ครับผม ครับ พี่ลูกค้าไม่อยู่บ้านนะครับที่เขาแจ้งไว้ละ มี น้องแม่บ้านอยู่ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดส่งครับ เอาไว้ตรงนี้นะฮะโอเค นะครับอันนี้ผมฝากให้ ส่งตรงนี้เนาะ นะครับถ่ายรูปคู่นิดนึง ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ยังไงผมฝากให้ทางพี่ลูกค้าเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกัน เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ในการจัดส่งบัวให้ลูกค้านะครับที่ลาดพร้าวนะครับก็ ผมขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยาก ได้บัวสวยๆนะครับบัวประดับไว้ที่หน้าบ้านก็ สามารถ ทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะครับ นะ พร้อมจัดส่งนะครับ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้านะฮะต้นนี้ก็ดอกสีเหลืองนะครับฟูๆนะครับ หยิบสวยๆนะฮะ ราคาก็ ตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามของ น้องเขานะครับแล้วก็ความหายากนะครับ ถ้าช่วงนี้เข้ามาก็บัวจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าช่วง อีกหลังจากเนี้ยนะฮะ ช่วงปลายปีก็จะเป็นช่วงพักหน้านะครับบัวก็อาจจะไม่ได้มีจำหน่ายสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงเช้านะครับ 9:30 นถึงบ่าย 2นะครับช่วงนี้บัวจะ บานสวยงามนะครับมากๆนะฮะ นี่ก็อยู่หนึ่งในซีรีส์ที่ผมชอบมากๆนะครับ บัวกมลเนตรนะครับ เป็นบัวอยู่ไม่กี่ต้นที่อยู่ในประเทศไทยที่เหลือจะส่งออกต่างประเทศ นะครับต้นนี้ก็รัตนชาตินะครับ ถ่ายลงหลายคลิปละนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่นะฮะ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับประมาณนี้แล้วก็ต้องการคำปรึกษาคำแนะนำในการปลูกบัวก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับชื่อว่าสวนบัวบางกอกหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร 0999369296 ได้เลยนะครับขอบคุณครับ